จบแล้วก็อีกเลย
สเปรย์ยาชาตอนพุ่งสเปรย์ยาชาให้น้องเขาอยู่ค่ะ
ทีนี้ตัดนำก่อนนะ ทีนี้หายใจลึกๆนะที่รัก ฟึดทีเดียวนะ ทีนี้เราจะต้องไวนะคะ ช้าไม่ได้ แต่จะต้องระวัง โทษนะ นิดนึงลูก มันจะทะลุแล้วด้วยน่ะ โอ้โห ที่รักเอ้ย
ดูมันอ่อนมันเปื่อยใช่ไหมคะมัน
ใช่ค่ะ มันเปื่อยแต่มันจะทะลุ มันเข้าเนื้อไปแล้ว
เจ็บไหมครับ
กัดฟันไว้กัดฟันไว้
เออ อีกที่นึง อีกที่นึง เก่งมาก
สเปรย์ยาชาอีกรอบ
ออกแล้ว ออกแล้ว เก่งแล้ว
ได้ขบก็
อือหือ
เหนียวเนาะ
อือหือ
หลุด
โอ้ย
ออกมาแล้วเนี่ย
ออกแล้วหนึ่งปลาย โคนอีกชั้น ออกแล้ว นายแบบฉัน
ทอง เรากันต้องคุ้มด้วย อ๋ออันนี้คือ ดู
เราไม่อยากทำร้ายใครนะ ถ้าใครไม่เอามาหาเรา เพราะมันจะทะลุแล้ว ที่รักทิ้งไว้ได้ยังไง
น้องมาตัดครั้งล่าสุด กี่เดือนแล้วคะ
6 เดือน
อ๋อ
อันนี้ยังอยู่โอ้ย
เริ่ม
นิดนึงครับนิด
นิดนึงก็
มัน
นึงครับ
เอาออกไม่ได้
เหลือโตมาก
มันเป็นตอใช่ไหม
มันเป็นตออยู่เพราะมันผุเนาะ
ใช่ค่ะ
กัดฟังไว้ฟังไว้
มันผุ กับจับมือพี่เขาไว้
จับไว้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 กัดฟังไว้กัดฟังไว้น้อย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 สู้สู้
โอ้ย
เออ
ที่รัก ฉันจะบ้าตาย
เดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บแป๊บแป๊บ กัดฟังไว้ลูก
ใช่ค่ะ นิดนึง นิดนึง ห้ามเตะช่างนะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปเฉย
โอ้ย เอ้ย พี่จะบ้าตาย
โอ้ยนี่เอายานะเนี่ย
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยมันออกยากเพราะมันอักเสบ
มันโตมัน เล็บมันคล้ายๆแบบว่ามันคุณภาพมันเสื่อมเนาะ
ไม่ เออ ทิ้งไว้นานเกิน
มาเอาออกแล้วมันแบบมันยุ่ยอ่ะ
โอ้ย ฉันจะบ้าตาย
กัดฟังไว้ลูก
ออกแล้ว
ออกแล้ว โอ้ยออก
เออ
โอ้ย
แล้ว พี่เหนื่อย
โอ้ ย
<laughs> ออกแล้วพี่แทน
ว่า โหน้องเอาโทรศัพท์แม่ไปเมื่อกี้สนุกมากเลยนะ
สนุกมาก ดูน้องกูเป็นลมแล้ว เอาน้ำให้น้องกินหน่อย ทุกคนบอกสะดวก
พี่ให้กำลังใจโอ้โหโล่งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มาหาไม่เจอมาอยู่ข้างใน
ฉันจะว่าใจ มันไม่ได้ง่ายไง โอ้ย
โอ้ไอตัวนี้ช่วยดีมากเลยเนี่ย
ใช่อ่ะ
ถ้าเป็นตอแย่มาก
ที่รักไม่เอาแล้วนะ โทษนะคะนี่นะ นี่นะ
หนึ่งปีน้องก็บอกหนึ่งปี
เห็นปะ นี่ค่ะ แล้วนี่ผุนะจะทะลุแล้ว ส่วนไอ้ที่ตออ่ะหนักเลยนะ ดูก่อนนี่
โอ้ไปอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้าง